อยู่กับคุณผุษดีสุขีวงศ์นะครับ หรือว่าน้องการนะครับผมเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ของที่นี่นะครับครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
น้องการครับที่อุทยานหุ่นขี้ผึ้งนี่มีประวัติความเป็นมาอย่างไงบ้างครับ
อ๋ออุทยานหุ่นขี้ผึ้งของเราใช่ไหมคะคือเราจะเริ่มก่อสร้างเลยเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เริ่มจากคือผู้ผู้ก่อตั้งเนี่ยท่านทำการหล่อพระ
อืม ครับ
จากการที่ท่านท่านทำการหล่อพระพุทธรูปมาเป็นระยะเวลายาวนานเนี่ยท่านคิดที่จะสร้างสรรค์รูปเหมือนของบุคคลสำคัญของพระภิกษุสงฆ์ขึ้นจะทำให้เกิดเป็นอุทยานหุ่นขี้ผึ้งสยามนี้ขึ้นมานะคะโดยจุดประสงค์ของการจัดตั้งก็คือจะเน้นในเรื่องของเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจให้กับผู้ที่มาเที่ยวชมอย่างที่เห็นบรรยากาศรอบๆจะมีธรรมชาติต้นไม้เยอะแยะเลยนะคะแล้วก็เน้นในเรื่องของศิลปะของวัฒนธรรมด้วย
อืม ครับผม อืม อ๋อ ครับผม อืม ครับ
ในเรื่องของพุทธศาสนาด้วยก็จะด้านในก็จะมีเกี่ยวกับเกี่ยวเรื่องเกี่ยวกับพระสงฆ์แล้วก็พระพุทธพระพุทธรูปด้วย
อ๋อครับผมครับ
นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้สังเกตว่าเห็นเดินผ่านไปผ่านมานี่คือเด็กๆที่มาทัศนศึกษากันนะคะ
อืมครับ
ค่ะตอนนี้เราก็มาถึงจุดแรกนะคะเรียกว่าอาคารเชิดชูเกียรติซึ่งด้านในจะมีหุ่นขี้ผึ้งของบุคคลสำคัญชาวไทยและก็ต่างประเทศรวมสิบท่าน
อืม อืม ครับผม
ถ้าไงเชิญเข้าชมด้านในค่ะ
ครับ
ค่ะพอเข้ามาด้านในนะคะด้านข้างนี้จะเป็นแผ่นป้ายนะคะซึ่งแสดงประวัติความสำคัญของแต่ละท่านจะเริ่มจากท่านหม่อมหลวงปิ่นนะคะไล่ไปจนถึงท่านเติ้งเสี่ยวผิงนะคะ
อืมครับ
แล้วก็ด้านในก็ยังจะมีเสียงบรรยายประกอบเป็นภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษด้วย
อืม
ค่ะเชิญชมข้างในเลยค่ะ
อาคารเชิดชูเกียรติอาคารที่นำเสนอเรื่องราวรูปปั้นหุ่นขี้ผึ้งไฟเบอร์กลาสของบุคคลสำคัญ พร้อมเกียรติประวัติคุณค่าความดีที่เป็นแบบอย่างทั้งชาวไทยและต่างประเทศอาทิครูมนตรีตราโมทสืบนาคเสถียรหม่อมหลวงปิ่นมาลากุลศาสตราจารย์สัญญาธรรมศักดิ์และบุคคลสำคัญชาวต่างชาติอาทิแม่ชีเทเรซาประธานาธิบดีโฮจิมินห์เติ้งเสี่ยวผิงและเหมาเจ๋อตุงเป็นต้นครับ
ค่ะตอนนี้ก็คือจะมาชมจุดที่สองนะคะเรียกว่าลานพระพุทธรูปสามสมัยค่ะตรงนี้จะเห็นถึงประติมากรรมการสร้างพระในแต่ละยุคจะมีความแตกต่างกัน
ครับ อืมครับ
พระองค์แรกนี้ก็คือพระพุทธรูปในสมัยอยุธยานะคะอาจจะเริ่มจากองค์ซึ่งเก่าแก่น้อยที่สุดก่อน
ครับผม
การสร้างพระในยุคนี้เนี่ยจะสังเกตว่าจะไม่ค่อยงดงามมากนักเพราะว่า ยุคนี้เนี่ยบ้านเมืองเกิดศึกสงครามช่างไม่มีเวลาพักมากพอในการที่จะสร้างสรรค์งานศิลปะ
อืม ครับ
สังเกตการวางมือของท่านเนี่ยจะดูชี้ดูแข็งกระด้างไม่อ่อนช้อยเลยนะคะ
อืม
พระพักตร์ท่านค่อนข้างเหลี่ยมและจะดูยิ้มปนเศร้านิดนึง
ยิ้มปนเศร้านะครับผม
ช่วงคิ้วจะชนกันเวลาคนเครียดนั่นเอง
ครับผม
นะคะลักษณะของท่านนะคะเราเรียกด้านบนเราจะเรียกว่าพระรัศมีเป็นรูปเปลวเพลิง
ครับ
เส้นพระศกหรือเส้นผมจะเป็นหนามแหลมหรือหนามขนุนจะสร้างให้คล้ายคลึงกับลักษณะของคนไทยแล้วเพราะว่าช่างจะเป็นสกุลช่างไทย
อืม อืมครับผม
สังคตินะคะหรือผ้าพาดบ่าจะยาวลงมาถึงพระนาภีหรือสะดือชายผ้าจะเป็นชายริ้วชายริ้วโค้งแล้วก็ท่านั่งขัดสมาธิของท่านเราเรียกว่าขัดสมาธิราบขวาทับซ้าย
อืมครับ
ฐานที่ที่เป็นพระพุทธรูปท่านนั่งก็จะเรียกว่าฐานสำเภานะคะ
ครับผม
สมัยที่สองนี่ก็คือรูปในสมัยสุโขทัยนะคะค่ะ
อืมยุคนี้ก็ถือว่าเป็นยุคที่เจริญรุ่งเรืองที่สุดเลยใช่ไหมครับผมสุโขทัย
ใช่ค่ะอย่างสมัยพ่อขุนรามคำแหงนะคะ
อืม
เดี๋ยวขึ้นไปไหว้ท่านใกล้ๆแล้วก็ไปดูลักษณะใกล้ๆกันนะคะ
ครับ
พุทธพุทธลักษณะของท่านเนี่ยจะมีความแตกต่างจากอยุธยาจะเห็นเด่นชัดก็คือ
ครับ
อ่าตรงเส้นพระศกนะคะจะขมวดเป็นก้นหอยแล้ว
ครับผม
อยุธยาจะเป็นหนามแหลมเรียกว่าหนามขนุน
อืมครับ
นะคะแล้วก็ตรงตรงสังคติ นะคะหรือชายผ้าสังเกตว่าจะเว้าเข้าไป
ครับ
ตรงนี้จะเรียกว่าชายเขี้ยวตะขาบทับซ้อนกัน
อืม
ตรงนี้จะเป็นความแตกต่างระหว่างพระในสุโขทัยและอยุธยา
ครับ อืม
จะเป็นความแตกต่างในเรื่องของด้านพุทธลักษณะ
พุทธลักษณะ
ส่วนความแตกต่างที่เห็นเด่นชัดก็คือสีหน้าหรือพระของท่านที่สื่อเห็นถึงความเป็นอยู่ในแต่ละยุคนั่นเอง
อืม ครับผม
ส่วนฐานที่พระพุทธรูปท่านนั่งจะเรียกว่าฐานเรียบหรือฐานเขียงนะคะ
ครับ
อืม
แต่ดูหน้าท่านจะเอ่อมีความสุขนะครับยุคนี้เจริญรุ่งเรืองที่สุด
ใช่จะดู มีความสุขมากค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นสมัยสุดท้ายแล้วนะคะสมัยเชียงแสนจะมีความเก่าแก่มากที่สุดเลย
อืมครับ อืมครับผม
เชียงแสนนะคะจะมีถึงสามรุ่นนะคะรุ่นแรกสุดเนี่ยก็จะเรียกว่าเชียงแสนสิงห์หนึ่งจุดเด่นก็คือสังคติจะสั้นเหนือพระอุระหรือเหนืออก
อืม
นะคะสิงห์สองสังคติจะยาวลงมาเหนือพระนาภีหรือสะดือ
ครับ
ส่วนสิงห์สามเนี่ยสังคติจะอยู่ในระดับพระนาภีหรือระดับสะดือนะคะองค์นี้ก็จะเป็นสิงห์หนึ่ง
สิงห์หนึ่งสังกติจะอยู่ประมาณประมาณนี้ได้ใช่ไหมครับประมาณ
อือฮึ ใช่ค่ะจะเหนืออกนะคะตรงนี้ก็คือรุ่นนี้เนี่ยถือว่าเป็นที่นิยมมากที่สุดด้วยนะคะ พระในยุคนี้เนี่ยพระพักตร์ท่านจะดูดุดูสุขุมนิดนึงเกิดศึกสงครามเหมือนกันนะคะพระพักตร์จะดูกลมสั้น
อืม ครับ
ลักษณะการสร้างนะคะท่านั่งของท่านสังเกตว่าจะแตกต่างจากสองสมัยแรกด้วย
อืม
ท่านั่งของท่านจะไขว้กันท่านี้เรียกว่าขัดสมาธิเพชรเป็นท่าที่นั่งลำบากไม่ค่อยพบเห็นแล้วเป็นท่าที่พระพุทธเจ้าท่านเชื่อเลือกใช้ในช่วงที่ท่านบำเพ็ญทุกกิริยานั่นเองอือฮึ
อืม อืม อื มครับผม
ค่ะแล้วก็ความแตกต่างอย่างหนึ่งก็คือ ด้านบนพระเกศมาลาจะเป็นรูปดอกบัวตูมเส้นพระศกเป็นก้นหอยขนาดใหญ่จะมีความคล้ายคลึงคนอินเดียเพราะศิลปะส่วนหนึ่งนำมาจากอินเดียนะคะ
ครับ อืมครับ
ฐานสังเกตฐานที่ตั้งรูปจะเป็นฐานดอกบัวนะคะ
ฐานดอกบัวครับ
อือฮึ ก็ในแต่ละสมัยก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป พี่แบงค์คะวันนี้มาเที่ยวอุทยานหุ่นขี้ผึ้งสยามเนี่ยยังไม่ได้มาเที่ยวถ้ำด้วยนะคะ
ครับ ฮะมามาที่อุทยานหุ่นขี้ผึ้งนี่มีมีถ้ำด้วยเหรอครับผม
มีถ้ำด้วยใช่ค่ะมีถ้ำด้วย
เป็นถ้ำอะไรครับ
เรียกว่าถ้ำชาดกค่ะ
ถ้ำชาดกเหรอครับโอ้โหน่าสนใจมากเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าในถ้ำชาดกจะมีอะไรบ้างใช่ไหมครับผม
อือฮึ ค่ะ เดี๋ยวเชิญในถ้ำเลยค่ะ
เขาถ้ำใช่ไหมครับเนี่ยโอ้โห
ใช่ถ้ำจำลองเป็นไฟเบอร์กลาสนะคะ ค่ะภายในถ้ำชาดกนี้ก็จะนำเสนอเรื่องราวนะคะชาติสุดท้ายของพระเวสสันดรนะคะตอนชูชกขอสองกุมาร
อย่างที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นชูชกเลยใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะนี่คือชูชกค่ะ ชูชกจะเป็นบุรุษอัปลักษณ์สิบแปดประการเป็นขอทานเฒ่าซึ่งรวยมากนะคะ
อืมครับผม
อืม
นี่คือโซนที่ห้าแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม
ส่วนที่ห้าจะเรียกว่า
โซนที่ห้านี่คืออะไรครับ
บ้านไทยสี่ภาคค่ะอย่างหลังที่เรายืนอยู่นี้จะเป็นบ้านภาคใต้ด้านบนจะมีวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวใต้แล้วก็จะมีดนตรีพื้นบ้านด้วยเชิญขึ้นชมเลยค่ะ
อ๋อ ครับ
พอเข้ามาสู่ในบ้านเราก็จะเห็นการตกแต่งนะคะเหมือนกับว่าเป็นบ้านของชาวใต้ที่สำคัญเลยก็คือจะมีดนตรีพื้นบ้านของชาวใต้ให้ฟัง
ครับ อืม
นะคะไพเราะนะคะจะสนุกสนานนิดนึงในเรื่องของอาตะลุงหนังตะลุงนะคะตรงนี้ก็จะเป็นวิถีชีวิตนะคะคุณตากำลังสอนหลานเล่นหนังตะลุงอยู่ก็จะมีตัวละครเกี่ยวกับหนังตะลุงมากมายตัวละครในเรื่องของดาวของรามเกียรติ์
อืม ครับ นี่นะครับ
นะคะอือ
คุณตากำลังสอนหลานเล่นหนังตะลุงเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
เมืองไทยเหล่านี้แสนดีหนักหนา ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว อยู่ดีกินดี เมืองทองของเรา เรารักเมืองไทย ไปเที่ยวกันดีกว่าดูธรรมชาติ ชื่นชมบรรยากาศของหมู่แมกไม้ฟังเสียงนกร้องกังวานกว้างไกลไปเที่ยวกับไทยเมือง
ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีจุดที่น่าสนใจหลายจุดมากเลยนะครับแล้วถ้าเกิดนักท่องเที่ยวที่สนใจจะมาเที่ยวนี่จะเดินทางมายังไงครับ
อ๋อสำหรับการเดินทางนะคะก็ง่ายๆมาสายเพชรเกษมดำเนินนะคะเดินทางมาจากกรุงจากกรุงเทพเนี่ยจากประมาณสักชั่วโมงกว่าๆจะเจอกับสี่แยกบางแพโพธารามเลี้ยวซ้ายเข้ามาประมาณหนึ่งกิโลเมตรซึ่งเป็นเส้นทางเข้าสู่ตลาดน้ำดำเนินด้วย
ครับ อืม อืมครับผม
นะคะเลี้ยวซ้ายเข้ามาหนึ่งกิโลจะพบอุทยานอยู่ด้านขวามือค่ะ
ครับแล้วเปิดให้บริการตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
เปิดบริการนะคะสำหรับเปิดบริการของเราจะเป็นแบ่งไปสองช่วงนะคะช่วงจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเราจะเปิดบริการเก้าโมงเช้าถึงบ่ายสี่โมงครึ่ง
ครับ ครับ
สำหรับเสาร์อาทิตย์และก็นักขัตฤกษ์จะเปิดแปดโมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นค่ะ
อืมก็สำหรับใครที่มาเที่ยวที่บางแพนะครับมาเที่ยวตลาดน้ำเที่ยวอะไรแล้วนะครับก็นี่ครับมาที่นี่นะครับอุทยานหุ่นขี้ผึ้งสยามนะครับแวะมาดูนะครับที่นี่มีอะไรที่น่าสนใจมากเลยนะครับต้องขอบคุณน้องการมากเลยนะครับวันนี้พาเดินซะเมื่อยไหมครับ
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ อ๋อไม่เมื่อยค่ะแล้วพี่ล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
<laughs> ครับ นิดหน่อยครับนิดหน่อยได้ออกกำลังกายครับขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณครับ
อ๋อ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
เมืองไทยเหล่านี้แสนดีหนักหนา ในน้ำมีปลา